สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน กลับมาพบกับครูนาอีกครั้งหนึ่งอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูนามีคำคล้องจอง ฝนตกพรำๆมาให้เด็กๆได้ฝึกหัด ฝึกพูดกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ฝนตกพรำพรำแม่ดำกางร่ม แกเดินก้มก้ม อยู่ข้างกำแพง ประเดี๋ยวแดดออก แกไปบอกพ่อแดง ว่าฉันไม่มีแรง ช่วยหุบร่มให้ที ขอให้เด็กๆนะคะ ฝึกหัดพูดวันละประโยคสองประโยคนะคะ สั้นๆง่ายๆ แล้วก็จะท่องได้เองนะคะ ขอให้เด็กๆตั้งใจฝึกฝน นะคะ เราเรียนอยู่ที่บ้านเนี่ย เราก็ต้องฝึกฝน ฝึกพูด ฝึกเขียน ฝึกอ่านนะคะ แล้วก็จะจำได้เอง ขอให้เด็กๆทุกคนตั้งใจเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย